โอ้โห มาถึง Home Choice แรกของเราคุณผู้ชมครับ สวยมาก ๆ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ มิลตัน เรสซิเดนซ์ รามอินทราครับ ที่ความรู้สึกของผมนะ ผมว่านี่เป็นบ้านแบบสไตล์แบบอเมริกันมาก ๆ นะฮะ เป็นอเมริกัน ลักชัวรี่ ถ้าคุณได้มีโอกาสไปแถวแคลิฟอร์เนียเนี่ย feel แบบประมาณนี้เลย แต่คนรวยเขาอยู่กัน แต่ที่นี่คนไทยทุกระดับสามารถอยู่กันได้ด้วยเหมือนกันนะครับ โอ้โห แต่เดี๋ยวก่อนนะเจ้าของบ้าน คุณปุกอยู่ไหมเนาะ
คุณแอนดี้
อ้าวคุณปุกสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับค่ะ
นี่แหละครับเจ้าของ ขอบคุณมาก ๆ ครับ
<laughs> ค่ะ
นี่เป็นหนึ่งโครงการที่เข้ามาแล้วโดนใจมาก โอ้โห นี่แค่แบบรอบนอกของบ้านนะ ยังสวยได้ขนาดนี้ คอนเซปต์ที่นี่จริงๆแล้วคืออะไรฮะ
คอนเซปต์ที่นี่เนี่ยเราตั้งใจออกแบบบ้านที่ผสมผสานระหว่างสไตล์อเมริกันที่หรูหรา
อืม ครับ ใช่ไหม
คือเดี๋ยวเข้าไปจะเห็นว่า space มันจะใหญ่มาก
อื
ดูสบายกว้างขวางค่ะแต่เราก็ผสมผสานความอบอุ่นในการอยู่อาศัยแบบ
ม ครับผม
tropical จะเห็นว่าเรามีลูกเล่น มีระเบียงหน้าห้องนอน มีชาน
อ่า
มีเฉลียง
ว้าว
เราก็เลยนิยามสไตล์ใหม่ของเราว่าเป็น American Luxury Comfort ค่ะ
ผมอดใจไม่ไหวอยากเข้าไปดูมากเลยฮะ
ค่ะ
เข้าไปดูไหมฮะ
เชิญค่ะ
เชิญเลยครับ ขออนุญาตเจ้าของบ้านด้วยครับ มา
ค่ะ
เฮ้ยว้าว ที่จอดรถนี่จอดได้กี่คันครับเนี่ย
ที่จอดรถเนี่ยจอดได้ สอง คันบวกบวก มิลตัน เรสซิเดนซ์ เนี่ยเราให้ที่ดินที่ เจ็ดสิบห้า ตารางวาขึ้นไป ดังนั้นน่ะจากตรงตัวบ้านจนถึงรั้วหน้าบ้านน่ะมันจะจอดรถได้
อ๋อ ครับ
สี่ คันเลย
เดี๋ยวก่อนไปขออนุญาตเดินชมสวนหน่อยได้ไหมฮะ
ได้ค่ะ
มา เรามาดูที่สวนก่อนดีกว่า
ค่ะ เดี๋ยวจะให้คุณแอนดี้ดูอย่าง
โอ้โห
space ตรงหน้าบ้านเนี้ยค่ะ ก็จะไม่มีโครงการไหนที่มี space แบบนี้ อันเนี้ยเป็น space เฉพาะตัวที่แบบมันทำให้บ้านดูหรูหราโอ่อ่าสูงโปร่ง
ถูกเลย จริงๆ ครับ
แล้วก็เรายังใช้ประโยชน์ในการเป็นที่นั่งเปลี่ยนรองเท้าหรือพักรอก่อนเข้าบ้านได้ค่ะ
อืม
สำหรับสวนของโครงการ มิลตัน เรสซิเดนซ์ เนี่ยสวนแต่ละหลังที่เราเปิดขายตอนนี้เราจะให้ดีไซเนอร์ดีไซน์เป็นพิเศษสำหรับหลังนั้นๆ
ครับ
ดังนั้นสวนทั้ง
อืม
เก้า หลังที่เราขายเนี่ย
จะไม่เหมือนกันเลย
ไม่เหมือนกันเลย
โอ้ เลิศเลิศมาก
ค่ะ
เลิศมาก
ค่ะ ตรงนี้จะเป็นส่วนของ
สวยจริงๆ
terrace ที่เชื่อมต่อกับส่วนกินข้าวภายในบ้าน ก็สามารถออกมาใช้ประโยชน์
อืม ครับ
เชื่อมต่อกันได้
เพราะเรามีพื้นที่สเปซตรงนี้เยอะมาก
ค่ะ
อ่ะ เตรียมตัวเข้าบ้านกันดีกว่านะครับ
ค่ะ เชิญเลยค่ะ
เชิญเลยครับมาเลย
ค่ะ เชิญเลยค่ะ
สุดยอดครับคุณปุ๊กโอ้โห ไม่ได้เห็นแบบนี้นานมาก
ค่ะ บริเวณที่คุณแอนดี้ยืนตรงนี้ก็จะเป็นเอ่อ living area นะคะ
ครับผม
ตั้งแต่เข้ามาคุณแอนดี้ก็จะสังเกตเลยว่าพื้นถึงฝ้าเราเนี่ยสูงมาก ตอนนี้สูงประมาณ สองจุดเก้า เมตรเลย และดังนั้นหน้าต่างประตูโดยรอบบ้านเราก็จะสูงกว่าธรรมดาใช่
อืม สูงตามไปด้วย
แล้วก็มีช่องแสงด้านบนด้วย
อืม
บ้านของ มิลตัน เรสซิเดนซ์ จะมีทั้งหมด สาม แบบนะคะ
อือฮึ
ก็จะมีแบบ Fraser Prescott แล้วก็ Harrington
ครับผม
แบบ Fraser เนี่ยจะอยู่ที่ สองร้อยหกสิบห้า ตารางเมตร บนพื้นที่
อืม
เจ็ดสิบห้า ตารางวาขึ้นไป
ครับ
แล้วก็แบบนี้คือแบบ Prescott เนี่ยจะอยู่ที่ สามร้อยสี่สิบเจ็ด ตารางเมตร
อื
ที่ดิน เก้าสิบสอง
ม
ตารางวาขึ้นไป แล้วก็แบบใหญ่สุดเนี่ยคือ
ครับ
Harrington เนี่ยจะอยู่ที่ สี่ร้อยหก ตารางเมตรค่ะลงบนพื้นที่
อืม
หนึ่งร้อยแปด ตารางวาขึ้นไป
ครับ
ก็ของ Prescott เนี่ยข้างล่างก็จะมีมุมที่เป็นเวิร์งเข้าไปประมาณนี้อย่างหลังนี้ค่ะ
อืม ขออนุญาตนะฮะ
เราบิวให้ดูว่าไอเดียการตกแต่งก็คือจะเป็นแบบมุมทำ pantry เคาน์เตอร์บาร์ผสมเครื่องดื่ม เวลามีปาร์ตี้กับเพื่อนๆอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ครับ อ่า
ส่วนต่อไปที่ถัดจากส่วน pantry ก็จะเป็นส่วนรับประทานอาหาร ตรงนี้ก็จะ
ครับ
กว้างเลยนะคะ จะเห็นว่าวางโต๊ะกินข้าวแปดที่นั่งได้สบายๆค่ะ
อืม ว้าว
ก็คืออีกฝั่งหนึ่งของห้องรับประทานอาหารก็จะมีครัว
นี่ ครับ
ซึ่งขนาดของครัวเราก็จะให้แบบ space ขนาดที่ใส่ full option ได้เลย ไม่ว่าจะเป็นเตาไฟฟ้าแล้วก็
อืม ซิงค์
ซิงค์ตู้เย็นเงี้ยค่ะก็คือเอาไปตกแต่งเป็นครัวที่แบบทำอาหารได้เต็มที่เลย
ครับ
ก็คือส่วนครัวเนี่ยเปิดออกไปจะเป็นส่วนของเฉลียงที่เราทำไว้สำหรับเป็นมุมซักผ้าตั้งเครื่องซักผ้าอบผ้าได้ใช่ค่ะ
ตรงนี้เลยใช่ไหมฮะ
โดยที่ไม่ไม่ได้ตากแดด แล้วมันก็เชื่อมต่อไปกับระเบียงส่วนรับประทานอาหารเมื่อกี้ได้เลย ก็ห้องน้ำก็จะให้ตามนี้เลยค่ะ สุขภัณฑ์และกระเบื้องที่ให้ก็จะเป็นมาตรฐานค่ะ
อืม โอเค สวยครับนะฮะ แล้วตรงนี้ก็เป็นห้องเก็บของ
ห้องเก็บของใต้บันได
ใต้บันไดนะครับ
ค่ะ
โอเค ไป ขึ้นไปชั้นสองดีกว่า
ค่ะก็ตัวพื้นถึงฝ้าเราเนี่ยสูงถึง สาม เมตรกว่า ดังนั้นบานประตูแล้วก็วงกบเราก็ต้องออกแบบให้
สูงตาม
รับใช่
อืม
ไม่งั้นมันจะไม่เข้ากันนะคะ เราก็ด้วยความใส่ใจเป็นพิเศษ เราก็เลยออกแบบให้
อ๋อ
มันมีรูปลักษณ์ที่คงความเป็นอเมริกัน Luxury Comfort ค่ะ
เข้าใจ แล้วเออ ว่าเขาจะเป็นแบบนี้เนาะ โอ้ สวย เก็บรายละเอียดดีมาก
ค่ะ
นะครับ
ตรงนี้เราเรียกมันว่า Corridor Lounge
อ่าฮะ
คือว่า space ตรงนี้เนี่ยมันจะมีลักษณะยาวๆ แล้วก็เชื่อมต่อไปกับระเบียงด้านนอก
โอ้โห คุณผู้ชม
ค่ะ
จะสวยอะไรขนาดนี้ ดูสิ มีบึงด้วยอ่ะ
ค่ะ
โอเคเราไปดู
ค่ะ
Master Bedroom ของเราดีกว่า
ได้ค่ะ
ว่าจะ Master ขนาดไหน
ค่ะ
โอ้โห คุณปู่ครับ มองจากตรงนี้ก็เห็นแล้วแบบ อื้อหือ เตียงอลังการมาก
<laughs> ค่ะ ตรงนี้เราก็จะตกแต่งให้ดูสไตล์อเมริกัน ลักชัวรี่นะคะ แต่ก็
ใช่เลย
ยังแฝงความอบอุ่นไว้ด้วย
นะครับ
ค่ะ ค่ะ ตรงนี้จะเป็น balcony ที่เราออกมาภายนอกได้แล้วก็
อื้อหือ
มีพื้นที่เพียงพอที่จะให้เรานั่งตั้งโต๊ะค่ะดื่มกาแฟยามเช้าอ่านหนังสือนิดๆหน่อยๆ
ครับผม
ตอบโจทย์การใช้ชีวิตในลักษณะการอยู่กึ่ง indoor กึ่ง outdoor ด้วย
เลิศ
ส่วนต่อไปจะเป็นส่วน walk-in closet อะค่ะอันนี้เราจะบิวตู้เสื้อผ้าไว้ให้ดู
ครับ อื
ว่าวางในลักษณะนี้แล้วก็จะวางโต๊ะแต่งตัวได้
ม ครับ โอเค
ค่ะ
มาดูสวนห้องน้ำ
ซึ่งตรงนี้เชื่อมต่อกับในส่วนของห้องน้ำนะคะ ก็คือจะเห็นว่าสิ่งที่เราใส่ใจอีกอย่างหนึ่งเนี่ย เคาน์เตอร์ตัวนี้เป็นเคาน์เตอร์มาตรฐาน
อืม
ก็คือในบ้านแบบ Prescott เราก็จะให้เคาน์เตอร์แบบนี้เลย คือเป็นอ่าง
ครับ
ล้างหน้าคู่ his and her แล้วก็แบบของเคาน์เตอร์เนี่ยเราดีไซน์ร่วมกับ
อืม
Modern Form เป็นพิเศษสำหรับ มิลตัน Residence เลย คือไม่มีที่ไหน
อ๋อ โอ้
ค่ะ
เยี่ยมเลย
อันนี้ก็จะเป็นห้องนอน เอ่อ เป็นห้องนอนแขกหรือเป็นห้องนอนลูกก็ได้ค่ะ
อื ม
อันนี้เราก็ตกแต่งให้ดูกลางๆ ใช้สีแบบสีเทา สีฟ้า
อือฮึ
แล้วก็เล่นลายด้วยวอลเปเปอร์ค่ะ จะเห็นว่าห้องก็โปร่งเพราะว่ามีหน้าต่างถึงสองทิศ
ครับผม
ค่ะ ส่วนอีกห้องหนึ่งเราจัดให้ดูเป็นไอเดียก็คือสามารถทำเป็นห้องทำงานได้
อืม
อันนี้ทำเป็นห้องทำงานที่มันจะเหลือๆเลย
อ่าเข้าใจได้นะครับ
ค่ะ ค่ะก็คือแบบสบาย
อืม
นั่งรีแลกซ์ทำงานอ่านหนังสือใช้คอมพิวเตอร์ได้เลยค่ะ
จากที่ได้เห็นสวนในบ้านของเราแล้ว ก็สวยแล้ว และสวนส่วนกลางครับเป็นไง
ก็สำหรับพื้นที่สีเขียวส่วนกลางเนี่ย
อืม
จะมีพื้นที่รวมเกือบสามไร่นะคะสองไร่กว่าๆมีอยู่สองจุด
อืม ครับ
คือด้านหน้าแล้วก็ด้านในโครงการ
อืม
แล้วก็สโมสรคลับเฮาส์เนี่ยมีพื้นที่อีกไร่ครึ่งอยู่ข้างหน้าโครงการ
ครับ
ในคลับเฮาส์เนี่ยเราจะมีสระว่ายน้ำระยะครึ่งมาตรฐานโอลิมปิก
อืม โอ้โห
<laughs> คือยาว ยี่สิบห้า เมตร แล้วก็มีฟิตเนสสองห้อง
นะฮะ อืม
ค่ะ แล้วก็มีสนามเด็กเล่นด้านหน้า
อืม
ส่วนพื้นที่สีเขียวด้านในก็จะมี pavilion
ครับ
มีจุดชมวิวริมน้ำแล้วก็มีพื้นที่เด็กเล่นด้วยค่ะ
ครับ แล้วตอนนี้เป็นไงฮะ สร้างไปถึงไหนแล้ว
ก็สำหรับส่วนที่เราเปิด presale เนี่ยจะเป็นส่วนที่เรายืนอยู่ในซอยนี้คือเก้าหลังนี้สร้างเสร็จสมบูรณ์แล้ว ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็คือเปิดขาย พร้อมเข้าอยู่ได้เลยค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยตอนนี้คุณมีโอกาสเพียงแค่เก้าหลังในตอนนี้อ่ะเตรียมตัวนะฮะ <coughs> ราคาเริ่มต้น
ราคาเริ่มต้นที่ สิบสองจุดเก้า ล้านค่ะ เจ็ดสิบห้า ตารางวา
คุ้มมาก
ค่ะแล้วก็พื้นที่ใช้สอย สองร้อยหกสิบห้า ตารางเมตร
แล้วบ้านหลังนี้นะครับไม่
ถ้าตัวนี้เลยพร้อมตกแต่งเนี่ยจะอยู่ที่ ยี่สิบสี่ ล้านค่ะ
โปรโมชั่นมีอะไรบ้าง
โปรโมชั่นตอนนี้ก็จะมีแถมแอร์ แถมเฟอร์นิเจอร์ชนิน มูลค่าก็ตามแล้วแต่แบบบ้านตั้งแต่ แปดแสน ถึงล้านสองค่ะ
สุดท้ายอยากจะฝากอะไรถึงคุณผู้ชมครับเชิญครับ
ก็โครงการ มิลตัน เรสซิเดนซ์ รามอินทราเป็นโครงการที่ ทีมงานของสวนหลวงบ้านและที่ดิน เราตั้งใจพัฒนามาแล้วก็ใส่ใจรายละเอียดทุกอย่างค่ะยังไงเนี่ยอยากให้เข้ามาดูกันก่อนค่ะ
ครับ ขอบคุณมากๆนะคุณปู่ครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ